เฮ้ยหัวไหมเออ delay มีการ delay ด้วยเกมโอ้ หัว หัว เฮ้ยเวอร์เวอร์ highlight footage highlight เลยโคตรเวอร์ โอเคครับวันนี้ก็มาเจอกับผม PPCG นะครับวันนี้ก็จะมาทำคลิปเล่นตาม TikTok กันอีกเช่นเคยนะก็หายไปนานหลายวันนะครับไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับก็แน่นอนครับตอนผมจะเริ่มทำคลิปเนี่ยผมโคตรปวดฟันเลยแบบพูดไม่ได้เลยนะคนดูแบบปวดฟันมากเออก็เลยตอนนี้ก็เริ่มหายหายปวดแล้วนะครับก็เลยมาทำคลิปก่อนนะเพราะว่าวันพุธเนี้ยผมต้องไปติดเหล็กข้างล่างนะครับอันนี้ติดเหล็กแค่ข้างบนนะก็เลยพอพูดได้อยู่นะแต่ข้างล่างเนี่ยแบบน่าจะปวดมากนะครับก็ไม่ได้ลงคลิปเลยก็กลับมาทำนะครับก็ลงเล่นเล่นเล่นตาม TikTok นะครับคลิปนี้ก็คลิปที่ผมจะมาเล่นตามเนี่ยคือคลิปนี้นะครับ
ずいぶん遅かったじゃねえの、サスケ。
มาผมก็จะมาปรับตามเขากันนะครับก็แน่นอนครับในคอมเนี่ยไม่แน่ใจนะว่ามันจะเร็วหรือช้าแต่ผมจะปรับตามนะแล้วก็จะมาลองเล่นให้ดูนะว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมก็จะไปสร้างห้อง ซี หนึ่ง กันไปตอนนี้ก็เปิดเรียกห้องกันนะมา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 ต้องรอก่อนโอ้ยป้ายกดครับอันนี้ ซี หนึ่ง นะก็มา ซี หนึ่ง โชว์เลยคือแบบเล่นตึงเกินโชว์ ซี หนึ่ง มาครับคนดู โอ้จอโคตรไวอะคือปรับปรับแบบนี้ในคอมนะมันไวมากนะครับตอนแรกผมปรับแค่ศูนย์นะตอนนี้ปรับแบบในคอมแปดสิบห้า ดูดิโคตรไวเลย เฮ้ยอ๋อกดไม่ติด โอ้โหโคตรไวอะ โอ้โหลากเลยหัวเลยแบบยิงไม่โดนเลยลากโคตรไวอ้าไวมาก เฮ้ยเมาส์หลอนไม่ใช่เมาส์หลอนนี่แบบปุ่มเดินไม่นี่ไม่ไม่อะไรไม่ไม่รู้ไม่รู้เออ โดนเปิดนะครับเมื่อกี้ผมใส่นาฬิกาเล่นเฉยๆยิงไม่โดนเนี่ยใส่นาฬิกาเล่นยิงไม่โดนเลยถ้าไม่ได้ใส่นาฬิกานะแบบเมื่อกี้เก็บสีแล้วผมใส่นาฬิกาอยู่ไงหัวจอนไวมากจริงๆนะแบบยิงไม่โดนเลย ดูดิ โหแบบ ดูดิโคตรไว อุ้ยจูบ ตายก่อนเลยไปตายก่อนเลย ไปได้ทองโอ้โหไวมากอะไวเกินในโทรศัพท์น่าจะพอเล่นได้อยู่แต่ในคอมแบบโคตรไวเลย เฮ้ย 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 เฮ้ยโดนเปิดเฮ้ยเกินเกินสองสูตรแล้วนะสองสูตรแล้วไม่ผมจะเอาจริงตอนนี้แน่นอนครับผมบอกนะอันนี้เป็นตาแรกของผมนะคนดูเป็นตาแรกเลยนะตาแรกของวันเลยใครติดตามเฟซผมก็น่าจะรู้นะว่าวันนี้ผมไม่ได้อยู่บ้านร่วงอีกแล้วเอ้ยโดนน้ำสองสูตรแล้วไม่แปลกนะฝั่งนู้นมีตั้งสี่คนมาผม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 เอาตบไม่หมดเลยเฮ้ยโอ้ล่างเลยหัวมันมันเร็วมากเลยนะจับจังหวะไม่ถูกเลยไวมากไวมากผมเล่นโคตรไวเลยมาหนึ่ง โอ้โหขึ้นฟ้า โอ้ไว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 จริงไวจริงไวจริง ตาลายด้วยตาโคตรลายอ่ะ ไวมาก ไวมากโคตรไวเลยแม่งจอวันไวเกินอ่ะไวเกินเหตุอ่ะ เฮ้ยสามศูนย์เหลวสามศูนย์เหลวเกินเกินในเปล่าโดนนำรัวๆเลยอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะผมโดนนำสามศูนย์ละมาตอนนี้ต้องเอาจริง เฮ้ยยิงไม่โดนเลยอ่ะมันมันไวมากเลยนะแต่ถามว่าระยะจุบมันยิงง่ายไหมก็น่าจะง่ายนะแต่มันไวเกินอ่ะไวเกินสำหรับคนเล่นนะคนธรรมดาผมว่าเล่นไม่รอดหรอกไวขนาดนี้เห็นว่าเราคนนู้นผมเล่นโคตรไวเลยอันนี้ผมจะพยายามแบบเล่นให้ช้าลงนะพยายามแบบเลื่อนมาช้าเลยจะชนะได้ไหมเนี่ยเอานึง โดนนำรัวๆเลย อ่ะตัว อ่ะตัวออกไปออกไปออกไป เฮ้ย แดงเถือกไม่ตาย อ้าตัวไม่อยู่ละ แดงเถือก แดงเถือกสอง เฮ้ย แดงเถือกอุ้ยโหลากคนแรง ทำก่อนทำก่อนมาว่ะมาว่ะตอนนี้มาว่ะ แดงเถือก โหแดงเถือกโคตรเยอะอะแต่ไม่ตาย อันนึง อุ้ยเกือบ เกือบเกือบตายน่ะ ไปแดงเถือก เฮ้ยมาว่ะตอนนี้มา แตก เฮ้ยตึงเกินตึงเกินคนอะไรตึงเกินน่ะตึงเกินแล้วหล่อด้วยดูดิตึงเกินแล้วแบบหล่อด้วยอ่ะคือตึงเกินแล้วหล่อด้วยอ่ะคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะคนตึงกับตึงตึงเกินเหตุอ่ะเอออันอันนี้คือเมื่อกี้ตาตาสองตาสามตาที่แล้วที่ผมเพสามศูนย์เนี่ยคือผมตั้งใจอ่อนตั้งใจเล่นอ่อนๆให้เขานะครับยังไม่ได้เอาจริงไงอะไรอย่างเงี้ยก็ตาเนี้ยคือตาเมื่อกี้คือผมเอาจริงไงก็เลยชนะได้ ไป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 มาดิมาดิ โดนหลังยิงไหมน่ะ โอ้โห เสียวว่าเสียวว่าเลยแบบหลายตัวหลายทางเกินไหวไหมน้อง แดงเถือกไปแดงเถือกแค่นั้นล่างก็เบาวะเนี่ยล่างโคตรเบาเลยแดงเถือกสองไป มาว่ะมาว่ะแดงเถือกสองแล้ว ทำอะไรน้องทำอะไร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 อะไรอะไรทำอะไรน้องทำอะไร ทำอะไรเดี๋ยวก็ล่วงนะแบบแบบตั้งว่าอย่างเดียวอะ แดงเถือกแดงเถือกนะ แดงเถือกไปแดงเถือกเฮ้ยมาว่ะ อะไรอะไรอะไรน้อง พี่งง เฮ้ยแดงเถือก ผมโลกผมโลกแป๊บนึง เซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์คนตัดเซนเซอร์เซนเซอร์ไม่มี damage ขาวนะครับเมื่อกี้ผมยิงแดงเถือกนะครับเซนเซอร์เซนเซอร์ได้ยิงแดงเถือกนะครับคนดูนะเออน่าจะเกม bug นะเมื่อกี้ไม่รู้เมื่อกี้เกมเกมผมค้างน่ะผมน่าจะยิงหัวนะมันแต่มันจอไวเกินนะจอไวทำไมอัดตัววะจอไวทำไมอัดตัววะผมพยายามมันจอไวจริงนะแต่ผมพยายามเล่นให้มันช้าไงแต่ไม่เข้าตัวนะพยายามลากให้ได้ช้าแต่มันไม่เข้าตัวนะครับโทรศัพท์อาจจะเล่นได้ดีกว่านี้นะเดี๋ยวคลิป เดี๋ยวมาทำในโทรศัพท์ให้ดูแล้วกันตั้งค่าอย่างเงี้ยมันได้นะเพราะเขาเนี่ยเขาในคลิปมันก็ในโทรศัพท์เหมือนกันแหละเดี๋ยวผมกลับมาทำในคอมไงอยากลองแบบแปลกๆไงก็เลยมาลองมาทำในคอมไงเดี๋ยวคลิปหน้าในโทรศัพท์ก็ได้เดี๋ยวทำในโทรศัพท์ก็ได้เปิดกล้องเล่นในโทรศัพท์โชว์เปิดนิ้วอ่ะ แดงเถือกอุ้ยแดงเถือกอะไรยิงเม็ดเดียวเฮ้ยเสียวหลังมาเสียวหลังมา แดงเถือกเฮ้ยมันเกินตึงเกินตึงเกินเหตุ เราต้องเล่นแบบห้ามโผล่เลยคนดูให้ไวที่สุดอุ้ยเกือบ อุ้ยต้องเล่นในไวอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยกลัวกลัวเกือบตายเฮ้ยเกือบตายแม่กลัว แดงเถือก แดงเถือก ตายวงนะน้องตายวงเด้อตายวงเด้อไม่รู้เด้อเอาตายวงมาเอาตายวงเฉยเลย เหลือตัวเดียว ชิวๆไปชิวๆชิวๆไปชิวๆไปชิวๆไปอ๋อ อ่ะ ก็บอกแล้วสามศูนย์นี่ผมแพ้ตาตาแรกๆอ่ะคือผมอ่อนให้อยู่ก็มาเอาจริงตาที่หลังไงก็พอแบบจะเอาจริงฝั่งนู้นก็ไม่ไหวกับผมแล้วว่าผมเอาจริงอะไรอย่างเงี้ยสามสามแล้วคือคือยังไงคือแบบอ่อนให้แรกๆเอาจริงอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่มันไวจริงพยายามพยายามเล่นปรับตัวอยู่ครับ ผมก็ไม่ได้เล่นไม่ไม่เคยเล่นตั้งค่านี้นะไปดู TikTok มาก็มาเล่นตามเลย แดงเถือกโอ้โหโคตรเวอร์เลยเวอร์จริง ถ้าจอช้านี่ตายเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวผมเอ้ยเออ delay มีการ delay ด้วยเกมโอ้ หัว หัว เฮ้ยเวอร์เวอร์ highlight footage highlight เลยโคตรเวอร์เฮ้ยแต่มันก็มันดีนะมันก็เร็วจริงนะมันก็เร็วจริงนะเนี่ยเร็วจริงนะเนี่ย เร็วอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่น่ะไม่กล้าโผล่เลยฝั่งนู้นไม่กล้าโผล่แบบไม่กล้าตบตาผมมันไม่โผล่เลยอะ เราไปหลังด้วยนี่กลัวมาหลังนี่ด่านนี้ แดงเถือกเวอร์แป๊บนึง หลังระวังหลังตัวหลังก่อนละการเก็บเอ้ยมันเล่นระเบิดดูดิ ระเบิดเหรอระเบิดเหรอ เฮ้ย เฮ้ยผมสวยละ เออสวย แดงเถือกไปดิระเบิดไงระเบิดนี่ไงระเบิดไง บอกแล้วแบบเล่นเหลี่ยมน้องไม่ดี เฮ้ยแดงเถือกอุ้ยโหโคตรเวอร์ช็อตเมื่อกี้โอ้ยเจ็บชิวๆอ่ะชิวๆเลยอ่ะชิวๆอ่ะ คือชนะชัวร์คืออะไรอ่ะ อันนึง โคโน่อะไรโคโน่อะไร เอ้ยโหเกือบเกือบโดดโคตรน่ากลัวเลย มาดิมาดิมาดิ แดงเถือก หลับตาเล่นอยู่น่ะหลับตาเล่นก็ชนะคืออะไรอ่ะ คือฝั่งนู้นอ่ะคือผมผมประสาทอ่อนให้สามตาแรกอ่ะให้นำมาสามศูนย์แต่ก็เอาผมไม่ลงอ่ะอันนี้อันนี้คือแบบเล่นดีจริงๆนะคนดูแบบจอโคตรไวเลยแบบเล่นยากนะเอาจริงๆเล่นยากมากคือผมขยับเมาส์แทบไม่ขยับเมาส์อ่ะแบบเล่นแบบแทบไม่ขยับเมาส์เลยนะ แต่มันก็เข้าหัวก็ดีก็ดีไม่โดนโอ้โหมันทำอะไรบนบ้านทำอะไรบนบ้านน้อง เฮ้ยเกินเกินปืนอะไรอ่ะโอ้โหตัวแตกสไนเขาเล่นสไนคนดู สไนเพื่ออะไรอ่ะโอ้ถ้าผมโดนตัวนั้นเดียวคือตายนะโอ้ดูเขาเล่นสไนอ่ะเพื่อ เหลี่ยมดูโดนเหลี่ยมโอ้โดนเหลี่ยมพอเลิกเล่นครับพอเขาเหลี่ยมมาปิดคลิปไปปิดคลิปปะก็โอเคนะผมก็ กดออกเกมมาเลยนะกดออกเกมมาเลยนะเมื่อกี้ มันไม่เล่นไม่ได้อะไม่ได้จริงเขาเขาเล่น snipe เล่นเหลี่ยมเล่นปาระเบิดคือไม่ได้นะผมก็โชว์ความโหดไปแล้วนิดนึงแล้วก็คนดูก็น่าจะเห็นนะก็นำมาห้าสามมาให้นำมาสามศูนย์นะครับโอเคนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปแนวนี้อีกนะก็อาจจะเป็นในมือถือนะครับที่จะมาทำนะคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับไปละยก